ต่อไปนี้เราเจริญสติปัฏฐานให้ดีนะ มีสติรู้กายอย่างที่กายเป็น รู้ธรรมดานี่แหละ มีสติรู้เวทนาอย่างที่เวทนาเป็น เวทนาคือพวกสุขทุกข์อะไรพวกนี้ มีสติรู้จิตที่เป็นกุศลอกุศลอย่างที่มันกำลังเป็นนะคอยรู้คอยเห็นไป แล้วเราจะเห็นนะ ทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตนะ ล้วนแต่ของไม่เที่ยง ล้วนแต่ของที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย ล้วนแต่ของที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา เป็นไปตามเหตุ ตรงนั้นแหละเราจะเข้าใจธรรมะ พอเราเข้าใจความจริงนะทั้งรูปนามอย่างตัวกายเนี่ยเป็นตัวรูปใช่ไหมเวทนากับจิตเนี่ยเป็นนามธรรม เราก็จะภาวนาเรื่อยๆเราก็จะเห็นนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจิตมันวาง ถ้ามันวางอย่างแท้จริงนะโดยเฉพาะถ้าละอวิชชาได้นะ จิตมันสำลอกตัวเอง มันมันพรากออกจากขันธ์นะ มันพรากออกจิตกับขันธ์เนี่ยจะไม่สัมพันธ์กันอีกแล้ว แยกออกไป อาสวะกิเลสนะที่เคยห่อหุ้มจิตเนี่ย มันจะมาครอบงำจิตไม่ได้ อาสวะกิเลสนะเป็นกิเลสที่ปิดกั้น ญาณทัศนะนะ ทำให้เราไม่เห็นอริยสัจ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเกิดอวิชชาเพราะฉะนั้นอาสวะ มันสร้างอวิชชาขึ้นมาเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชาขึ้นมา อวิชชาพอเราไม่รู้อริยสัจเราก็ถูกอาสวะครอบงำใช่ไหม เนี่ยอวิชชาก็เป็นปัจจัยของอาสวะอาสวะก็เป็นปัจจัยของอวิชชาธรรมะเหล่านี้มีอยู่นะเป็นสภาวะที่แท้จริงไม่ใช่คำพูด นะไม่ใช่แค่สักว่าพูดสักว่าพูดสู้กิเลสไม่ได้หรอก นี่ถ้าเราภาวนาจนถึงสุดขีดเรารู้แจ้งแทงตลอดเราปล่อยวางขันธ์ห้าได้โดยเฉพาะปล่อยวางจิตไปแล้วเนี่ย จิตจะพ้นจากขันธ์ห้านะ จิตจะไม่ไปหยิบฉวยขันธ์ห้าถ้าจิตไม่หยิบฉวยขันธ์ห้าชาติก็สิ้นแล้ว เพราะชาติคือการที่จิตไปตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานะก็คือไอ้ขันธ์ห้านั่นแหละ นะเมื่อชาติสิ้นแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกต่อไปแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้ว
กำลังของสมาธิต้องพอ ถ้ากำลังของสมาธิไม่พอ จิตจะไหลตามความปรุงแต่งไป ให้เรารู้สึกในร่างกาย ตรงที่เราคอยรู้สึกอยู่ ไม่วอกแวกไปที่อื่นสมาธิจะเพิ่มขึ้น พอจิตมีสมาธิแล้ว สติระลึกรู้กายระลึกรู้เวทนา ระลึกรู้จิตก็เห็นไตรลักษณ์ จะขึ้นวิปัสสนาได้ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า